สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิก FC เปิ้ลเมืองราชทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ำคืนวันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ คืนนี้แอดเปิลจะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐดาวโจนส์ค่ะ หุ้นสามรัฐดาวโจนส์คืนนี้เราไปเริ่มกันที่หุ้นรัสเซียค่ะ หุ้นรัสเซียคืนนี้แอดเปิลให้รูด 6 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 6 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 68 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 68 ค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ที่หุ้นอังกฤษค่ะ หุ้นอังกฤษคืนนี้แอดเปิลให้รูด 2 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 2 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 22 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 22 ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นเยอรมันค่ะ หุ้นเยอรมันคืนนี้แอดเปิลให้รูด 2 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 2 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 25 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 25 ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ที่หุ้นดาวโจนส์ค่ะ หุ้นดาวโจนส์ประจำเช้าวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 8 ค่ะ แอดเปิลให้รูด 8 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 82 ค่ะ เจาะเม็ดเดียวให้ 82 ค่ะ เพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะ และเป็นกำลังใจให้แอด ขอให้สมาชิกทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สมาชิกท่านไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มหุ้น VIP รอบโลก ให้ทักแชทมาได้นะคะ ที่ Facebook เปิ้ลเมืองราชค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย แอดเปิลขอให้สมาชิกทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ คืนนี้แอดเปิลขอให้ทุกท่านรวยๆ เฮงๆ ปังๆ มีตังค์ใช้กันทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ